โอเค เรามาดูระยะเวลาการดำเนินการของโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต แล้วก็โครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจที่นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาพูดเมื่อตอน บ่ายๆ เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณใหม่ตั้งข้อสังเกตว่าไปส่งกฤษฎีกาตีความให้เรียบร้อยก่อน เขามีอยู่ใน timeline นะครับ ก็คือว่าเขาบอกเลยว่าเขาจะให้กฤษฎีกาเนี่ยตีความแล้วก็ดำเนินการทางกระบวนการทางสภาเนี่ยได้จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนก็คือตอนนี้เลย คือมันมีรายละเอียดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเขียนไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์ เงื่อนไขต่างๆเนี่ยรายละเอียดของการกู้เงินต่างๆ ใส่ลงไปแล้วไปให้กฤษฎีกาตีความอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยจะไม่มี ใครไปไปส่งส่งส่งสารนะ ส่งสารไม่ได้นะ เพราะเขาตีความก่อนแล้วนี่พฤศจิกายนดูรายละเอียดก่อนนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปในเรื่องของโครงการ e-refund e-refund เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันจะมีคนที่ไม่ได้ถูกไหมครับ เจ็ดหมื่น บาท แล้วก็เงินฝากเกิน ห้าแสน เนี่ย นายกรัฐมนตรีเขาบอกว่าอ้าวฉันน่ะอยากจะให้ทุกคนในประเทศเนี่ยเห็นว่ามันเป็นวาระแห่งชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะมีโครงการอ่ะไปคนละไม่เกิน ห้าหมื่น เธอไปซื้อของซื้อของเลย แต่เธอต้องไปซื้อของในร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี แปลว่าอะไร นี่คือแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ร้านค้าธรรมดาเนี่ยไปอยู่ในระบบภาษี เพราะจะมีกำลังซื้อจากคนที่อยู่นอก ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยเอามาลดหย่อนภาษีต่อ อันนี้จะเกิดเดือนไหนจ๊ะ มกราคม อ่า ต่อไปครับในเดือนพฤษภาคมก็จะเป็นโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ก็จะออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ คนที่ได้ก็อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านคนครับ ผ่านแอปเป๋าตัง หนึ่งหมื่น บาทเนาะ เอาไปใช้จ่ายกันได้ปกติ อีกอันหนึ่งก็คือไอ้หนึ่งแสนล้าน หนึ่งแสนล้านที่เอาไว้ นายกรัฐมนตรีเขาบอกแล้ว มันจะเป็นโครงการเสริม ขีดความสามารถจะเริ่มเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ผมว่ามันจะเป็นลักษณะคล้ายกองทุนนะเอาไว้เพิ่มขีดความสามารถนะครับ การ อุตสาหกรรมด้านต่างๆ ที่ทันสมัย Innovation Creative ต่างๆ มันน่าจะเชื่อมโยงกับไอ้ตัว Soft Power ด้วยในระดับหนึ่ง เอาเป็นว่าจริงๆเนี่ยโครงการเขาคิดมาละเอียดรอบคอบ ขั้นตอนเนี่ยก็ล็อกมาในเรื่องของกฎหมายแล้ว จริงๆพรรคเพื่อไทยเขาไม่ใช่อ่อนหัดอะ เขาเจออะไรมาเยอะ เพราะฉะนั้น <laughs> เขาจะต้องนี่อันหนึ่งนี่มีมาพฤศ เอ่อ พฤศจิกายนนี่ส่งกฤษฎีกาตีความ เอาเป็นว่าเขาก็คิดมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้าผ่านกฤษฎีกาตีความแล้วทุกอย่างจบ โอเค